นิทานเรื่อง กากับหอยกาบและเพื่อนใหม่ เช้าวันหนึ่ง ณ ชายหาดกว้างใหญ่ กาหนุ่มนามว่าวายุ บินร่อนอย่างหิวโหย ดวงตาสีดำขลับของมัน สอดส่ายมองหาอาหารเบื้องล่าง คลื่นซัดสาดเป็นฟองขาว และลมทะเลก็พัดโชยมาเบาๆ ทันใดนั้น สายตาของวายุก็ไปสะดุดกับบางสิ่งที่เปล่งประกายอยู่บนผืนทราย มันคือหอยกาบตัวใหญ่อ้วนพี น่ากินเป็นที่สุด โชคดีจังเลยเรา วายุร้องอย่างดีใจ แล้วรีบบินร่อนลงไปทันที วายุใช้จะงอยปากอันแข็งแรง จิกไปที่เปลือกหอย ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เปลือกหอยนั้นกลับปิดแน่นสนิทและแข็งแกร่งเกินกว่าจะทำอะไรได้ เขาพยายามอยู่น้ำจนเหนื่อยหอบ แต่ก็ไม่สำเร็จ ขณะที่วายุกำลังท้อแท้ใจ กาอีกตัวหนึ่ง นามว่าอัคคี ซึ่งเฝ้ามองอยู่ห่างๆ ก็บินร่อนลงมาใกล้ๆ ด้วยท่าทีเป็นมิตร ดวงตาของมันเป็นประกายเจ้าเล่ห์ เพื่อนเอ๋ย อัคคีเอ่ยขึ้น ข้ามีวิธีดีๆ ที่จะช่วยเจ้านะ ทำไมเจ้าไม่คาบหอยนั่น บินขึ้นไปสูงๆ แล้วทิ้งมันลงบนโขดหินนั่นล่ะ อัคคีพยักพเยิดไปทางกลุ่มโขดหินแหลมคมที่อยู่ไม่ไกล วายุได้ฟังดังนั้นก็ดีใจคิดว่าเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบใจท่านมากเพื่อน กล่าวอย่างซื่อๆ แล้วคาบหอยกาบขึ้นมาอย่างไม่ลังเล โดยไม่ทันได้สังเกตเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของอัคคีเลย ว่าแล้ว วายุก็กางปีกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาบินสูงขึ้น สูงขึ้น จนชายหาดเบื้องล่างดูเล็กลงไปถนัดตา หัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความหวังว่าจะได้กินอาหารมื้ออร่อยในไม่ช้า เมื่อได้ความสูงที่พอเหมาะ วายุก็ปล่อยหอยกาบในปากร่วงหล่นลงสู่โขดหินแหลมคมที่อยู่เบื้องล่างอย่างแม่นยำ หอยกาบลอยละลิ้วลงไปอย่างรวดเร็ว แคล้ง เปลือกหอยแตกกระจาย เผยได้เห็นเนื้อในน่าอร่อย แต่ก่อนที่วายุจะทันได้บินลงไป อัคคีที่รอจังหวะอยู่ก็โฉบลงมาอย่างรวดเร็ว แล้วคว้าเนื้อหอยบินหนีไปในพริบตา วายุได้แต่ยืนมองตามอย่างเจ็บใจ เขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า ไม่ควรหลงเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักดีพอ เพราะอาจนำภัยมาสู่ตนเองได้เหมือนกับเขาในวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าวางใจและหลงเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้า พุทธภาษิตบอกว่า ณวิสเว อวิสัตเถ วิสัตเถปิ ณวิสัตเถ ไม่ควรไว้ใจในคนไม่คุ้นเคย แม้ในคนคุ้นเคย ก็ไม่ควรไว้ใจ จบบริบูรณ์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนิทานเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ